มาแล้วครับรอบ แกรนด์แชมเปี้ยนสีเทาครับ
แต่ละตัวมีดีกรีแชมป์
มีวัวเข้ามาหลายตัวรอบชิงชนะเลิศนะครับ
ประจำรุ่นของตัวเองเป็นรางวัลการันตีความสวยงามอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนี่
ทุกตัวเป็นแชมป์
การได้แชมป์รุ่นว่ายากแล้วนะครับการคว้าแกรนด์แชมเปี้ยนยิ่งยากเข้าไปใหญ่
แต่ละคลาสแล้ว ทุกตัวได้แชมป์แต่ละคลาสแล้วตอนนี้ชิงแชมป์
นะครับเพราะว่าเป็นการประชันกันระหว่างแชมป์ต่อแชมป์
แชมป์ชนแชมป์
สูตรไปอัดวิดีโอข้างในก็ได้แนวตั้งด้วยนะ เดินเข้าไปเลย
ที่เห็นก็จากบุญญพัฒน์บามั่นปราจีนบุรีครับดีจีแลนด์ จังหวัดกำแพงเพชร UN สนั่นฟาร์มจากอุทัยธานี
อันนี้รอบชิงแชมป์นะพี่น้องครับ
โคสะฟาร์มขอนแก่น
รอบชิงแชมป์แล้วตอนนี้ โอ้ดูหลายตัวครับเยอะ
เหลืองโน้คุกเข่า
เขาจะมีไอ้โชว์แมนจัด
โอ้โห
ประมาณละ โอ้ยแดดสองหน้าตรงนี้พี่ เมื่อวานผมฝั่งนู้นมาดู
ต้องบอกว่าดีจีแลนด์นี่ถือเรียกว่ากรีธาทัพมาเลยครับเข้าชิงรวดเดียว4ตัวรวดโอ้โห
เอาดูครับ รอบชิงแล้วครับ อุ้ยวัวเยอะมากนะนี่คือเอาแชมป์แต่ละคลาสมารวมกันครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวแม่ลูกตัวอะไร แล้วก็ฝรั่งเขาก็ตัดสินอีกทีนึง เอา โชคดีมากวันนี้ที่ผมไม่ได้ไป
บรรยากาศของรอบชิงแกรนนี่ คึกคักกว่าทุกรอบที่ผ่านมานะครับเพราะว่าจำนวนโคนี่
ก็จะได้ถ้วยสมเด็จ
เต็มสนามนะครับทั้งตัวที่เข้าลุ้นตำแหน่งแกรนด์แชมเปี้ยน
กร มสมเด็จพระกนิษฐาราชาธิราชนะครับกรมสมเด็จพระเทพครับ
และ ตัวรองที่รอลุ้นในตำแหน่ง
ได้ถ้วย
reserve grand champion นะครับแม่ ทุกตัวนี่สวยสดงดงามนะครับมีดีกรีแชมป์และรองแชมป์ของแต่ละรุ่นเป็นการันตีอยู่แล้วนะครับ โอ้รอบนี้ถือว่าเป็นรอบที่ตะการตามากนะครับ
เอาดีจีแลมครับ
บางคอกบางฟาร์มนี่แค่โอกาสที่จะเข้ามายืนอยู่ในรอบนี้ก็ยังยากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนี่แม่ ตัวไหนที่จะได้คว้าแกรนด์แชมเปี้ยนถ้วยพระราชทานนี่ถือว่าสุดยอดจริงๆนะครับถือว่าสุดยอดจริงๆเพราะว่าไม่ได้มาเพราะโชคช่วยแน่ๆนะครับ
First of all, I want to thank you all for inviting me to judge this show.
ครับ
ตัวนี้ได้แชมป์
ก่อนอื่นก็นะครับท่านกรรมการก็บอกว่าต้องขอขอบคุณนะครับทางคณะผู้จัดนะครับที่ได้เชิญท่านมานะครับตัดสินในงานประกวดในครั้งนี้
It's been a wonderful 3 days.
ครับซึ่งถือว่านะครับ3วันที่ท่านได้ตัดสินก็ถือว่านะเป็นวันที่นะมาดีมากๆนะครับ
To me, what's more impressive that year after year that I come to Thailand, the cow keep improving and improving.
ซึ่งนะครับโดยส่วนตัวนะท่านก็บอกว่านะครับจากการที่ท่านได้มีโอกาสมาในก่อนหน้านี้นะครับแต่ละครั้งที่ท่านมานะครับคุณภาพของวัวบ้านเรานะมีการพัฒนานะครับยิ่งยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ
There are many good cows out here that could go either way for any judge, and any of these cows could compete at the global level.
ครับซึ่งนะครับโคแต่ละตัวนะครับท่านบอกว่าวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นกรรมการคนไหนนะครับโคเหล่านั้นนะครับสามารถที่จะแสดงผลงานนะครับหรือไปตัดสินที่อื่นไปประกวดที่อื่นนะครับสามารถที่จะทำได้เช่นกันนะครับ
There's two examples that really catch my eye because of their rib shape.
ครับแต่ก็มีอยู่2ตัวนะครับท่านบอกว่านะครับซึ่งเป็นโคที่มีลักษณะนะครับของการช่วงกลางลำตัวนะครับที่ดีมากๆครับลักษณะความสมดุล
Because of their balance, because of their breed character.
ครับลักษณะประจำพันธุ์
I'm going to look at them one more time. I'll select your champion and your reserve.
<laughs> มีผม
ครับเดี๋ยวท่านจะเลือกนะครับว่านะครับ 2ตัวนั้นคือตัวไหนนะครับเดี๋ยวขอเดินดูอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับ
มีโค้ด มีโค้ดข้างๆด้วย โค้ดด้วยโค้ดด้วย โค้ดด้วย โอ้โค้ด
มาลุ้นไปด้วยกันครับ ถ้วยพระราชทานจะตกเป็นของฟาร์มใดโคตัวใดนะครับมาลุ้นไปด้วยกันครับ
เอาดูใหญ่แล้วเว้ยดูใหญ่เว้ย ดูใหญ่แล้วเว้ย ดูยากดูยาก
วนกลับมาแล้วพี่วนกลับมาแล้ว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 
ลุ้นจริงๆ
ตื่นเต้นมาก
ลุ้นจริงๆ ปลีมาแล้วครับปลีมาแล้วครับแม้
โอ้ยตัวดำได้เว้ยโอ ยตัวดำได้เว้ย ตัวดำได้วะ
โอ้โห สุดท้ายครับออกมาแล้วครับ
ตัวดำได้เว้ย
นารัตเลขอะไร10190เหรอ
นี่อะไรวะ โอ้ยกล้ามเป็นมันมัดเลยนะตัวนี้ เอาตัวดำได้อะ
มาข้างหลังก็ได้ค่ะ
อันนี้รุ่นโบ๊ทเทาโบ๊ท รุ่นสีเทานะสีโบ๊ท
ตัวไหนก็เอา เรามีทั้งสี่ตัว
รองแชมป์เนาะใช่ไหม แชมป์สีดำได้ไปแล้วไอ้สีตัวนั้น รองใช่ไหม ดูไม่ออก
โอ้เยอะไหม
เอียงเอียงมาอีกแล้วเอียงเอียงมาอีกแล้ว
โอ้ กิโลดิจิตอลอันนี้ไม่ค่อยดีเลยเอียงไปนู่นอยู่แล้ว
<laughs>
เดินไปนู่นอยู่แล้วแต่ก็หันมามองเรา
มาอีกแล้ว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 
เรียกรอ สองแชมป์สองถ้วยเลยวะ
หนึ่งอะไรเอ่ย
ไม่เป็นไรของเรา
159นะครับ159
ได้สอง ได้แชมป์รองแชมป์ใช่ไหมโอ้เจ๋ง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 
ขอบคุณครับ
โอ้นี่เจ้าของอยู่นี่
โอ้โหต้องบอกว่า
โน่นกองเชียร์อยู่ฝั่ง
เจ้าของอยู่นี่
งานนี้ดี
นู้นหมด
สุดยอดเลยครับ
จีแลนด์พังอาจคว้าทั้ง Grand Champion และ Reserve Grand Champion
ได้ใช่ไหม ได้ทั้งรองแชมป์แล้วไป
นะครับถือว่าเป็นการ
ขอบคุณมาก ดีใจด้วยครับผมเจ้าของค่ายอยู่นี่ครับผม
พังอาจ ขึ้นมาอย่างเต็มภาคภูมิจริงๆครับ
สุดยอดเลยครับ ดีใจนำเด้อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ จะร้องไห้
ดีใจกันครับนี่เจ้าของค่ายดีจีแรมครับนี่มาเองเลยครับ ไปไปรับรางวัลน้องเขา ก็เหมือนกับละล้นอะไรวะประกวด ก็สวยอะตัวนี้
รางวัล Reserve Grand Champion โคบรามันพันธุ์แท้เพศเมียสีเทาได้แก่ ผู้จูงหมายเลข159โคชื่อ DG Meet Lady โอปอ 143/6 DG แลนด์จังหวัดกำแพงเพชร
ก็แกก็จะเป็นเจ้าภาพจัด อีก ที่23 26มกรานะครับอยู่ที่อะไรวะบ้านแกนั่นแหละแกเป็นเจ้าของค่าย ไป ไปย่างฟอแลนด์เนี่ยทุกเจ้า ขายรูปกันยังไง แต่วัวแกตัวสวยๆนั่น มาวันเต็มตู้แล้วมั้ง ถ่ายไปแต่มันมืดไปเลยมัน ยังจัดวัวอยู่นะครับ ต้องให้เซียนเขาจัด ตัวนี้แชมป์เฮ้ยไม่ใช่รองแชมป์ตัวนี้ ตัวแชมป์ไอ้ตัวดำนะ ไอ้ตัวดำได้แชมป์
ต้องให้เวลานะครับช่วงนี้ครับเพราะว่านี่คือ เวลาแห่งความภาคภูมิใจนะครับของผู้เป็นเจ้าของนะครับ ทำวัวทุ่มทุนมหาศาลนะครับก็เพื่อการนี้แหละครับ
โอ้ <laughs> เอา จบ เรียบร้อยครับ
รางวัลแกรนด์แชมเปี้ยนโคบรามันพันธุ์แท้เพศเมียสีเทา ได้แก่ ผู้จูงหมายเลข190
ต่อไปรางวัลแชมป์
เฮ้ย อะไรวะแม่ทีมงานเพียบต้องหัวหน้ารัฐคนเดียวเลยนะ แม่
<laughs>
โคชื่อดีจีมิดเลดี้คามิล่า 121/6 ดีจีแลนด์จังหวัดกำแพงเพชร
เราก็ต้องจับให้มันไม่ต้องจับเชือกมันจะสวย จัดท่าเขา อ้าวเรียบร้อย
ครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับดีจีแลนด์